ด่วนถูกรวบกลางสนามบิน ปมถูกจับคดีหวยทิพย์ จากประเด็นเรื่องราวที่ผู้บริหารของทางกองสลากพลัสได้มีการเข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจให้มีการดำเนินคดีกับพิธีกรชื่อดังอย่างแอนนา ทีวีพูลและอดีตนักร้องอย่างต๊ะ บอสเก๊าส์ที่ทั้งคู่ได้มีส่วนร่วมในการทำเว็บไซต์จำหน่ายลอตเตอรี่ออนไลน์แต่ปรากฏว่าไม่มีสลากอยู่จริง หลังจากที่แอนนาได้บินถึงท่าอากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมิเมื่อเช้านี้โดยประมาณ หกนาฬิกา ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองได้เดินทางควบคุมตัวแอนนา ทีวีพูลทันทีตามหมายจับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม หกห้า ที่ผ่านมา ล่าสุดทางเจ้าหน้าที่ได้คุมตัวแอนนาถึงสน.ทองหล่อแล้วพร้อมโต้ให้สัมภาษณ์กับทางสื่อและทางสาวแอนนาได้มีการโพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวถึงประเด็นว่าสิทธิผู้ต้องหาไม่มีอยู่จริงโดนตม.ถ่ายรูปถ่ายคลิปตั้งแต่นาทีที่ลงเครื่อง Welcome to Thailand ซึ่งได้เตรียมเงินประกันตัวเท่ากับหนุ่มต๊ะ บอสเก๊าส์คือ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทที่ได้รับการประกันตัวก่อนหน้านี้โดยรวมแอนนาได้ถูกศาลจับข้อหาโกงประชาชนและมีการลักลอบจัดให้เล่นการพนันโดยไม่ได้รับอนุญาต